เอ่อเล่นด้วยครับส่งส่งส่งชื่อมาให้ผมครับ เชิญหน่อยครับอ๋อโอเค คาสดีนคาสดีนหวังว่าแบบหวังว่าเราจะเจอตัว เอ พี เยอะๆนะเพราะว่าคาสดีนมันเป็นแบบตัวแบบไว้สู้กับตัว เอ พี ไงถ้าเจอกายภาพมาเศร้าเลยเออแบบเจอเซตทารอนทาริยาอะไรเงี้ยสี่ ผมเล่นคาซาดีน นี่ skin ใหม่ skin ล่าสุดด้วย ผมว่าอันต้นเนี่ยสวยแล้วเอาจริงอันต้นเนี่ยคาซาดีนน่าจะต้องใช้ Fleet Footwork นะ ได้เป็น Fleet Footwork ผมจัดเองเลยนะตามความเข้าใจครับรถซีซี อันนี้ อยากใช้กระโจนว่ะกระโจนและเจาะเกราะ ชิ้นหนึ่งเราเป็น โลคูดาวอันติแล้วกันลองดูครับไม่รู้ work เปล่าอ่าผมเจออะไร mid lane ว่ะแอนนิเวีย จริงมาสเตอร์ยีเหรอซอนย่าแน่ๆครับหนึ่งชิ้นเอ่อก็น่าจะเล่นมาเป็น ไอ้ที่มันกันเวทอะไอ้ที่มันโดน ชิ้นเนี้ยออกชิ้นเนี้ยมาหนึ่งใช่ไหม แล้วก็อันนี้ชิ้นสองอันนี้ชิ้นสาม ออกสามชิ้นเนี้ยเป็นชิ้น key ครับสามชิ้นนี้เป็นชิ้น key ก่อน แล้วพอได้สามชิ้นนี้ชิ้นต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันประมาณนั้นประมาณนั้นครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดถ้าอะไรเหมือนเดิมหมดเลยคนดู ของจริง โอเคค่อยๆเล่นแบบ มันเขาพยายามผลัก wave ว่ะเราต้อง auto creep ก่อน เฮ้ยเชี่ยเกือบโดน stun ตกใจหมด เฮ้ยอะไรอะทำไมผมล้า minion อย่างนี้วะ ค่อยๆเล่นไปครับใจเย็น เฮ้ยอายา เอ่อค่อยๆล้า minion ครับ สิบสองกับสิบสี่ minion ได้อยู่แต่ผมล้า minion ไม่ค่อยดีเลยอ่ะผมควรต้องล้าได้ให้ได้ให้ได้ดีกว่านี้นะ โอเค creep ชนเอาดิล้าดิมึงล้าดิ มาสเตอร์ยีแก๊ง
Surprise, motherfucker.
เอา ไม่น่าแฟดเลยว่ะจริงๆผมไม่ตายหรอกยีแก๊งช็อตนั้นอะแต่คือผมกะฆ่ามันด้วยผมแฟดเข้าแบบเออกะให้มันแบบเรียกแฟดมันเหมือนกันอะผมน่าจะไม่ต้อง teleport นะเพราะว่าไอนีเวียมันไม่มี mana แล้วมันน่าจะดันช้าผมน่าจะไปรับ wave รถทันครับ กลางหายครับ ผมว่าผม auto เกินไปปะเฮ้ยล่างมันโดนว่ะ ไอ้ยา โอ้ my god โอ้ my god อือ ดูไปเอ้ยดูไปเปล่า โอ้ย เชี่ยผมตายแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ตายว่ะ อะ ข้ามัน ข้ามันนู่นนั่น นู่นนั่นไอ้เหี้ยเชนลงอ่ะ โยนมีคนโยนว่ะผมเองอะ ตัวครับ ผมดูพี่บ่อยจนล้ามิเนียนไม่เป็นแล้วนะเนี่ย <laughs> ไอ้พี่ก็เคยคิดเหมือนกันนะคนคนดูดูกูล้ามิเนียนพลาดบ่อยจนคนดูแม่งไม่เป็นล้าพลาดตามกันใหญ่เลยเหรอวะ เราต้องรีบดันเวฟไปก่อนไหมมันกลับบ้านเราคนดู เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามันใช้สตันผมจะเริ่มแบบเริ่มบวกมันแล้ววะคนดู อ๋อเชี่ย รายกาด จะบวกบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะไอ้จังหวะเข้าไปแม่ง ยีแม่งสวนทำไงไอ้ยีแม่งแบบวิ่งแก๊งสวนทำไงวะนะนั่นไง นั่นไง เชียพี่แม่งไม่ไหววะ ไม่นะ ไม่นะ ว่าเราน่าจะแพ้ว่ะ เฮ้ยเอ้ยผมศูนย์สองแล้วว่าคนดู
Three hours later.
ว่างว่ะไม่มีอะไรทำ โอ้ยช่วยขยับไปแบบใกล้ๆลิฟต์ให้พี่หน่อยไม่ได้อะ โอเค กลางหายกลางหาย เรียบร้อย คือเดี๋ยวแม่งมีอันติเชนลงอีกอะ รถ
Hello, motherfucker.
<laughs> ชาร์จดาว ฆ่ามัน ไอ้ยา โคตรเศร้า ยีมันยังไม่ใช้ท่าแรกด้วยซ้ำ ถ้ามันใช้ท่าแรกไปแล้วผมสุดตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย ชัดดาว อ๋อ ป่วยเฮ้ย <laughs> สภาพแต่ละคนไม่ไหวแล้ววะ เออเออเอาไงเอาไงเออคอมโบเออเออ ตีสตันมันทิ้งมันหมดแล้วทิ้งมันหมดแล้ว เออไหวไหว สวย ผมต้องไปรับเวฟกลางว่ะคนดู เวลสิบกับเวลเก้าอืมได้อยู่ เอามาละ อันแน่ คอมโบ สวย comeback ว่ะ comeback ว่ะเอาว่ะฟื้นฟื้นเลย อ่า ผมไปฝั่งนี้ดีกว่า
Hello, motherfucker.
เหี้ยเชนแม่ง น่าจะต้องปล่อยปะเอ้ยหรือว่าทันวะมาทันปะวะน้องนัดอะ ใช่น้องนัดเล่นปะเออ บาย แม่งไม่ทัน ไม่ทันเราก็ไม่น่าฝืนเฮ้ยค้างอือหือ โอ้โห โอ้เมื่อกี้ผมตีท่าโอ้โหโอ้โหค้างโอ้โหกระตุกเออ เออ Yuumi ได้ครับยังดี รองเท้าออกมาเป็นรองเท้าเจาะเวทเน้นแรง เฮ้ยมันกระตุกว่ะคนดูกระตุกจริงนะเนี่ย เออ frame rate ร่วงแบบทำไมแอลมึงปรับหน่อยดิมันมัน มันไม่ใช่แล้วเนี่ยผมว่าแม่งไม่ได้เป็นที่คอมกูแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไซออนดิฟเย็ด เย็ดเท่ เว้ยแม่งหล่อเนี่ยหล่อท่าแรก เฮ้ยเกินเกินไอ้เหี้ยเกิน เฮ้ยเกิน เช็ดเค ไอ้เหี้ยหล่อเกิน
Yeah, boy.
โอ้ my god เกือบแตก น่าจะต้องปล่อยนะ ไม่ไหวหรอก โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมีอันติเชนอีก ไม่ไหว ผมผลักล่างให้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมบอกอันนี้ก่อน สวยไซออนดันต่อไปเรื่อยผมผมไปล่าง รอรับคลิปกลางไม่ต้องทำอะไรจริง แล้วก็ฟาร์มไก่ รับคลิปกลางฟาร์มไก่แค่นั้นแหละ คือถ้าแบบเราหาจังหวะเอายีก่อนไม่ได้ก็ก็อย่าออเลย เพราะว่ายีไงแม่งรอเข้าทีหลังอยู่แล้วไง เหี้ยละ ยีมันอาไปแล้ว กูไม่น่ามาเลยเชี่ย โอเคชิ้นต่อไปผมขึ้นมาเป็นลาบาดอนวอยตาบอ สวยเฮียไซออนแม่งโคตรเอาเลยว่ะ สวย ไม่ไหวป่าวะไซออนก็ยังไม่ตายด้วยโอ้โหเฮียโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มอ่ะ สวย ผมไปล่างต่อ เอาไงอะมังกรตัวท้าย <laughs> จริงแม่งแย่งเชียนฟ้าหมดเลย เหี้ยแม่งไม่ตาย ยิงแม่งหนีจ้าละวันเลยไม่ไหวจริงว่ะเหี้ยยีแม่งเหี้ยจัดเลยมาดู เหี้ยแล้วกูวิ่งมาเพื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่นะไม่รอด เกินไปยีเกินไปว่ะ <laughs> เกินไปว่ะ สวยไม่รอดลาก่อน เกินไปปะวะแม่ง โอ้ยยิ่งเป็นจริงด้วยจริงๆไม่น่าออกเกียวฟอสอ่ะน่าจะขึ้นคาเค้นไปเลยวัดใจไปเลยดีกว่าเกียวฟอสไงก็หนียีไม่รอดหรอกไม่รอดแน่นอนแล้วล้านเปอร์เซ็นต์
Five minutes later.
ไซออนด้านล่างเหรอ ผมไปนู่นให้ ไม่น่าทันว่ะเฮียผมพลาดว่ะ เฮ้ย ยาวเพื่อน ยาวอ้อน
Round one. Fight!
ว้าวเจ็ดร้อยโก ไม่มีมานา พี่มีมานาว่ะแป๊บนึงรอรอแป๊บนึง ลงไป แต่ไม่น่าไหวอ่ะเออรอรอรอตัวแท้งมาก่อน เอารวยละ ต้องมีแฟลช ที่อย่าลุมขนาดนี้ถ้ามึงยังรอดนะยีกูไม่รู้จะพูดไงละ สวย น้องนัทแม่งโคตรเอาเรื่องเลยวะเฮียล้าบาลอนได้ ตานี้ตึงจะจับตึงจริงตึงจริงยีมันเกิดเนี่ย เอา ไอ้เหี้ยเอ๋ยมือลั่นจะไปกดท่าสอง ไอ้เหี้ยแล้วกูดันใช้ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน เหี้ยกูดันใช้สอนย่าไปแล้วโคตรเศร้าเลย เฮ้ยเราชนะเฉยเลยวะ เอาไง Elder Dragon สี่สิบวิ ผมไปผลักคีบกลาง เปลี่ยนไปใช้ตัวเลขหนึ่ง ชนะละ ไอ้เรามีอาริต้าแบบป่วนซีซีแบบหนักอยู่เหมือนกันนะเอาจริง <laughs> กดยอด ชนะเฉยว่ะไอ้จากยีแม่งแบบ snowball เอาไม่อยู่อะแต่เราลุมซีซีมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเออแล้วซีซีอาริต้าแม่งไอ้เหี้ยเกมนี้ต้องยกให้อาริต้านะตอนแรกแต่อาริต้าแม่งมีแบบโหแม่งจับยีดีมากเลย